ติตั้งแต่มาคู่มวยย้อนยุคแล้วเลยรู้สึกเริ่มอึดอัดแล้วครับแต่ว่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอึดอัด
ซ้ายเอาแล้วซ้าย ยกที่สาม ซ้ายไปครับเพชรสวยซ้ายแข้งหนึ่งครับ ซ้ายอีก
ซ้ายมาอีกแล้วครับซ้ายผ่านไหมผ่านแข้งซ้ายอีกแล้วครับ
แม่แข้งซ้ายครับหมัดมาครับเคาะแล้วครับ เอาขวาไปครับ ซ้ายเพชรสวย ดูครับ ดูใน ซ้ายมาเพชรสวยหมัดกระแทกไปครับ อ้าวอย่างนี้ก็สนุกแล้วครับ วางซ้ายจิ้มหมัด ดูครับ ซ้ายไปทีหนึ่ง เคาะเคาะ
ขึ้นมานั่งรอเดี๋ยวนี้ครับมวยไทยไก่เดือยครับชกจบยังไงมันต้องรีบนะครับ
ยอดวิชาสทเทพบ้านเข้าหยกเพชรลูกบุญมีมาเลยนะครับ
หมื่นแปด
นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาสนับสนุน รายการดีๆในวันนี้น้องนุ่นครับขอรายชื่อผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับอีกรอบนะครับเพราะว่าที่นี่หายไปแล้ว ยก
ยกที่หนึ่งครับ
ไปเลยครับ
ดูครับแดงคือน้องแบม นะครับ น้องแบม หัวสะยิม แดงนี่จากชัยภูมิ น้ำเงินคือเพชรงาม เพชรสวย ชอชัดชัยครับสองพักสองห้ายก ชี้ขาดคืออาจารย์อนุพงศ์สากุลครับ ดูครับขวากับซ้าย มวยหญิงนี่สองนาทีนะครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมวยคู่นี้
วันนี้นายกธวัชจินชัยขอบพระคุณแฟนหมัดแฟนมวยนะครับ และวันนี้ท่านก็บริจาคสองหมื่น ดูครับท่านเป็นประธานกกตรด้วยครับดูครับขวากับซ้ายนะครับ ปาดหัวตัวเท่าคู่นี้ดูจากเนื้อตัวแล้วน่าจะไม่เกินหกสิบสองกิโลกรัมโดยประมาณครับ เออ
ลดหักไปเท่าไหร่
เออดู
หักกางเกงขาเสื้อไปคนละห้ากิโลไหมเนี่ย
ครับ ซ้ายนะครับถ้าห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนี่ในพิกัดเฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่นี้น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ไม่เกินครับนะฮะ ในน้ำหนักปล่อยๆครับดูครับขวากับซ้ายนะครับ
น้องแบมนี่ปีหนึ่งปีนี้ชกได้ไม่กี่ครั้งครับเพราะว่านักมวยตัวใหญ่ครับ
นะ ครับ
ใหญ่มาก
ดูครับขยับขยับ น้องแบมนะครับวันนี้ใจเพชรศรีสมพงษ์เนี่ย นี่ มาเองมาเองเลยดู รวมไปถึงทีมงานหัวสายิม ดูครับขยับขยับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนต้องใช้เวลาครับใจเย็นนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะใจเย็นสักนิด
คู่ต่อไปในชิงหมื่นแปดนะมารอเลยมารอเลยเจ้ายอดวิชากับ ทางด้านหยกเพชร
เป็นผู้อำนวยการก็แจ้งให้ทราบรับนักเรียนนักศึกษารุ่นล่าสุด ก่อนวันที่ สิบ มกราคมนะครับจำนวน สามสิบ ท่านนะครับโครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ครับ
ดูครับยกสองนะครับ แดงคือน้องแบมหัวสายิม ดูครับ หัวสายิมน้องคำปิง เนี่ยประมาณนั้นครับซ้าย ขึ้นมานั่งรอแล้วครับยอดยอดวิชา อดีตดาวดังมวยรอบทีวีสีเจ็ดครับนะฮะคู่ต่อไปครับ ดูครับขวากับซ้ายครับดู คู่ต่อไปชิงหมื่นแปดนะครับต้องดูคู่นี้ก่อนครับซ้ายยังไม่ถึง แม่กรรมการอนุพงศ์บอกแฟนๆอยากดูของดีใกล้ๆเลยหนูมา
เครื่องมันติดอะ เครื่องมันได้ติดตั้งแต่มาคู่มวยย้อนยุคแล้วอะ
ประเภทเครื่องดีซีด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับ
น้ำเงินนี่ดูไม่ผิดน่าจะเป็นลูกครึ่งครับดูฮะ
ครึ่งลูกไหม <laughs> หน้าตาออกจะเป็นเหมือนมีลูกครึ่งชาว ชาวยุโรปบ้างนะครับดู คมคายทีเดียว
ผมเดาไม่ผิดทรงนี้น่าจะไม่เกินอิตาลีครับน่าจะเป็นเมือง
เอา
มิลานครับนะฮะ
รู้จักอีกเหรอ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว
ดูทรงผมดูทรงผมดูหน้าตารู้เลยใช่ไหม
นะดู น่าจะเมืองเดียวกับ บาโจ้ดูไม่ผิดอะดูขยับขยับ
ฝั่งแดงนี่ลูกครึ่งเสียมราชนะเนี่ย
นะฮะ
อันนี้เราให้ขับๆไปก่อนนะครับเพราะว่าพวกมวยยังหาทางเข้ากันอยู่แฟนมวยรู้สึกเริ่มอึดอัดแล้วครับแต่ว่าอย่าพึ่งครับ
ซ้ายเอาแล้วซ้าย
อย่าพึ่งอึดอัด
ดู แม่ จะเป็นซ้ายผ่านตลอดไหมเดี๋ยวรู้ครับ
แหมครั้งสุดท้ายที่เห็นอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์นี่ถือว่าเพชรสวยนี่ต่อยคู่ต่อสู้ดีเขาเรียกว่าหน้าเละเทะไปหมดแล้วครับ
แม่ ประเภทซ้ายแม่นเหมือนกันนะ กรรมการเตือนบอกเล็กน้อยเล็กน้อยเอาชก หมดยกที่สองครับ
พักสักครู่ครับพักสักแป๊บเดียว ต่อไปนี้
ดูครับ
ยกต่อไปนี้
ยกที่สาม แม่ นักมวยก็สวยครับชื่อเพชรสวยคนยกป้ายก็สวยครับ แม่ดูครับยกสามครับ round three
ยกที่สามครับกรรมการอนุพงษ์สากุลครับผู้ชี้ขาดบนเวที
ซ้ายเพชรสวยขวาคือน้องแบม ดูครับ ซ้ายไปครับเพชรสวยขยับแล้วครับ เกมเปิดแล้วครับ ดูมาเลยครับ ซ้ายไปที่หนึ่งเพชรสวย ซ้ายไปครับ ดูครับ น้องแบม ทอนคืนแล้วครับเอาดู ซ้ายมา เพชรสวย คู่ต่อไปหมื่นแปดมารอแล้วครับยอดวิชากับ หยกเพชร ซ้ายไปครับเพชรสวยซ้ายแข้งหนึ่งครับ เอ ซ้ายอีกแล้วครับ
สายยาวๆสายยาวๆเป็นของเพชรสวยครับ เห็นดูที่น้องแบมครับจะโต้จะโต้ด้วยไหนว่าปล่อยให้เตะกินฟรีบ่อยๆไม่ได้ครับมันมีเจ็บ นี่นะครับซ้ายมาอีกแล้วครับซ้ายผ่านไหมผ่านแข้งซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โหโดนเตะแถวขอบกางเกงนี่มีขยับนะครับน้องแบม เอาละครับขวากับซ้าย
ดูครับ วางซ้ายคืนทีนึง แม่แข้งซ้ายครับหมัดมาครับ เคาะแล้วครับ
นี่นะครับอย่างที่บอกครับว่าเพชรสวยนี่หมัดได้ครับเตะดีครับ
หมดยกที่สามครับ
นายกบอกว่าเก็บสังกะสีหรือไม่เอาลงก่อนก็ได้ครับวางไว้ตรงไหนก็ได้เราจะได้อากาศโปร่งๆหน่อย
และ
อ่ะบายโก้ยกสี่
มา ปรบมือให้กับนายกครับเปิดฟรีแล้วครับ มาเลยครับ เอาขวาไปครับ ซ้ายเพชรสวย ดูครับ ดูใน ซ้ายมาเพชรสวยหมัดกระแทกไปครับ อ้าวอย่างนี้ก็สนุกแล้วครับ
คือ
ดูครับจะเสียบได้ไหม
น้องแบมนี่กะจะสู้ในแต่ว่าต้องแต่งตัวนานครับน้องแบมไปโดนเพชรสวยนี่ออกหมัดแล้วมีเข่าก่อนครับ น้องแบมไม่เดินครับโอ้แต่น้องแบมเดินนี่เกมจะดูดีมากกว่านี้
นะ อ่าติดแกหยับสวยเหมือนกันนะอ่าขวางแล้วอ้าวอ้าวอ้าวจะตี
โอ้ไล่แขนดีครับขวางดีด้วย
เสียบ
เขาเรียกว่าขวางดีครับขวางดีนี่น่าน่าเกลียดเลยนะครับแฟนมวยรอแฟนมวยรอฮือฮารอเชียร์นะครับ
เออ ครับ ดู
ช้านะครับ
ซ้ายไปครับสกัดไว้ เพชรสวย ดูครับ ซ้ายมาครับ พี่เก๋พบท่านนายกครับแป๊บนึงครับ พี่เลี้ยงลงครับ ยกสุดท้าย ดูครับแดงน้องแบมน้ำเงินเพชรสวย วางซ้ายจิ้มหมัด ดูครับ ซ้ายไปทีหนึ่ง ดู เคาะเคาะ แม่ ดูครับมาเป็นชุดเลยครับ กดแล้วแม่ไม่ชัดเจนอาจารย์อนุพงศ์สากุลแยกอีกแล้วครับ
แกก็รอโต้อยู่นะครับน้องแบม แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันคิดได้แต่มันทำไม่ได้แค่นั้นเอง
ดูครับ ตีเล็กลงเรือสัญญาณ ท้ายยกห้าครับ เอาซ้ายไปครับทีหนึ่ง ซ้ายครับเพชรสวย เอาหมัดมาครับน้องแบม ศอกไม่ถึงครับ หมดยกครับ
ที่เพชรสวยครับชอชัดชัยจากนางรองบุรีรัมย์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปในที่สุดครับ นะคู่ต่อไป ก็จะเริ่มทวีคูณความดุเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ